ในที่นี้มีคนที่ว่าทั้งเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็มีคนที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะใช้วิธีแรนดอมเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าไพ่ค่อนข้างหนานะคะ สะพานบุญออกมาอีกแล้วนะคะ <laughs> ช่วงนี้นะคะ จับออกมาทีไรก็สะพานบุญนะคะ คุณเป็นคนที่มีศีลมีธรรมนะ แม่หมอมองเห็นคุณฝึกปฏิบัติในที่นี้มีคนที่ ปฏิบัติอยู่แล้วเนาะ คุณบวชจิตนะคะ ต่อให้คุณไม่เป่าประกาศให้ใครรับรู้รับทราบว่าฉันเป็นนักปฏิบัตินะ แบบนี้แต่ภายในจิตในใจของคุณเป็นเหมือนพระนะคะ มีจิตใจที่ เป็นบุญเป็นกุศล ไม่ว่าใครจะบอกบุญอะไรมานะ รีบเลยนะคะ รีบเพราะคุณรู้นะคะ ว่าการสั่งสมบุญ ในภพชาตินี้ มันเป็นอะไรที่รอไม่ได้แล้ว รอไม่ได้แล้วนะคะ ต้องรีบสั่งสมเลย คุณมีความรู้สึกว่าเวลาเหลือน้อยแล้วนะคะ <laughs> อยากจะแบบอะไรที่เป็นบุญกุศลคุณจะรีบทำทันทีนะคะ เพราะคุณรู้คุณเห็นคุณค่าของชีวิตของชาติภพนี้นะคะ ของคุณ ว่า จะต้องเร่งสร้างบุญนะคะ เพราะคุณเห็นเส้นทางคุณรู้แล้วว่า ทางกลับบ้านอยู่ทางไหนนะคะ เหมือนคุณเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ ในที่นี้คน ที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณฝึกคุณปฏิบัติจนมาถึง จุดที่ว่าคุณเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณรู้ถึงกฎแห่งกรรมนะคะ คุณเชื่อในกฎแห่งกรรมนะคะ ว่าทำดีได้ดีนะคะ ทำชั่วได้ชั่ว สิ่งนี้ไม่ผิดเพี้ยน สิ่งนี้เป็นจริงเสมอ คำนี้เป็นจริงเสมอนะคะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เป็นแบบนี้เลย คุณเข้าใจสิ่งนี้คุณถึงเร่ง แล้วคนในคลิปนี้เป็นสะพานบุญนะคะ นอกจากเป็นสะพานบุญให้กับตัวของคุณเองแล้วก็ยังเป็นสะพานบุญให้กับคนอื่นด้วยนะคะ ถ้า มีคนที่ เขาต้องการความช่วยเหลือ คุณก็จะไม่รีรอนะคะ ที่จะช่วยเหลือในที่นี้แม่หมอมองเห็นคนที่มีจิตโพธิสัตว์นะคะ บางทีในการที่แม่หมอพูดจิตโพธิสัตว์นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ก็พูดเกินไปไหมนะ <laughs> เราคงไม่สูงส่งขนาดนั้นมั้งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แม่หมออยากจะบอกว่าก่อนที่เราจะลงมาเกิดนะคะ